Steph, I get my shot and I promise it's wet. Waited too long, but I told him I'm next. I need my bag, just run me the check. Cable was mine, I ain't taking less. I told them all I'm as real as it gets. Shit. I thought I told them I came for my spot. They told me time is like money a lot. They never seeing the hours I put in to get here. They only to see what I got. I spend my time.
สวัสดีครับพบกับดินอู่สหกิจไฮดรอลิกครับ วันนี้เราพามาชมกับรถบรรทุกมอเตอร์ไซค์2ชั้นใน Toyota Champ กันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าทำแบบ2ชั้นและด้านข้างปิดทึบนะครับ ความยาวตัวรถนะครับอยู่ที่ 3 เมตร กว้าง 2 เมตรครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของนะครับไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย มาดูด้านข้างตัวรถกันนะครับ ทำไฟส่องสว่างไว้ให้เรียบร้อยครับ ตัวลิฟต์นะครับจะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ จะมีระบบ safety นะครับ แล้วก็ตัวล็อกก็จะมี2ฝั่งเหมือนเช่นเคยนะครับ ไฟท้ายชุดหลัง LED สวิตช์ด้านข้างยังมีเหมือนเดิม แล้วก็รีโมทไร้สาย รีโมทพร้อมสาย ชุดไฟ ส่องสว่างข้างตัวรถมีให้หมดนะครับ รุ่นนี้นะครับ ลูกค้าออกเป็นตัวแชมป์ช่วงยาวนะครับ ผมว่ามันเหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์มากนะครับ ช่วงท้ายที่ขยับไปเนี่ยมีผลต่อการขับขี่เยอะเลยครับ ตอนนี้จะเป็นช่องเก็บของให้ลูกค้านะครับ ไว้ถ้าเกิดมีของใช้หรือว่าของจำเป็นเราก็ใส่ตรงนี้ได้ ตัวลิฟต์ของเรานะครับ รับน้ำหนักไม่เกิน 600 กิโลกรัม จากความสูงชั้น 1ถึงชั้น 2 นะครับ 150 เซนติเมตร รถของเรานะครับทำการเสริมแหนบแล้วก็เปลี่ยนยางบรรทุก ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับ ลูกค้าก็วิ่งงานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 094-454-6598 หรือ LINE มาที่เบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยครับ สวัสดีครับ